จริงปีใหม่นี้เราก็มีของขวัญที่เป็นของขวัญของรัฐบาลนะครับแล้วก็ตามนโยบายท่านปลัดกระทรวงก็เราจากที่เคยเปิดให้เข้าฟรีวันเดียวก็เป็นการเปิดให้5วันเลย ก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระพี่น้องประชาชนเพราะว่าในช่วงสถานการณ์เศรษฐกิจที่อาจจะไม่ค่อยดีในห่วงปีนี้นะครับในนี้เราก็พยายามลดรายจ่าย เพราะฉะนั้นก็ให้เข้าฟรี5วันแต่ก็ยังมีการควบคุมปริมาณของประชากรนักท่องเที่ยวสมมุติว่าถ้ามันเกิน ความรับได้เราก็จะปิดไว้ก็จะให้หัวหน้าเขาปิดไว้ก่อนแล้วก็อาจจะให้รอในช่วงที่พร้อมแล้วก็จะทยอยเข้าเพราะว่าไม่งั้นก็จะเกิดความเสียหายแก่ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับแล้วก็ติดสิ่งที่สำคัญก็คือพยายามที่จะให้พี่น้องประชาชนได้เที่ยวมีความสุขเที่ยวอย่างปลอดภัยแล้วก็ขอความร่วมมือในเรื่องของการ ดูแลในเรื่องของขยะด้วย นะครับการขอความร่วมมือในการนำขยะกลับบ้านนะครับเป็นแคมเปญหนึ่งที่อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้นำไปใช้นะครับโดยเฉพาะทุกท่านที่มีรถยนต์ที่นำเข้าไปที่อุทยานแห่งชาติก็ นำขยะกลับไปด้วยเพราะว่ามันก็จะเป็นภาระของอุทยานและก่อให้เกิดปัญหามลพิษและก็สิ่งแวดล้อมในพื้นที่อุทยานด้วย